สวัสดีครับเพื่อนๆ REC ดักของอาจารย์มานพทั้งหลายนะครับ คลิปนี้อาจารย์มานพนะครับ ก็คุยกับพวกเพื่อนๆนะครับ อยู่ในธุรกิจ real estate นะกับผังเมืองให้ข้อมูลต่างๆ ให้ท่านไปคิดเตรียมตัวไว้ให้ดี นะครับวัตถุประสงค์มีแค่นี้ครับนะครับ บางทีมันก็ไปแตะกทมวันจันทร์ผมพูดเรื่องกทมก็ไปแตะเกี่ยวกับ policy ผู้ว่านะครับ วันพุธผมจะพูดเรื่อง Go Inter วันศุกร์วันนี้วันที่ 13 นะครับ ธันวาคม ผมก็จะพูดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจและความมั่นคง บางทีแล้วมันไปแตะกับ policy นโยบายของผู้บริหารประเทศคือท่านนายกอุ๊งอิ๊ง นะครับขณะนี้issue วันนี้ผมจะพูดสิ่งที่มัน hot และมัน touchy subject อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งผมพูดอะไรที่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ นะครับกับการบริหารประเทศคราวที่แล้วผมพูดอะไรทีแล้ว เวลาทะเลาะกันเมืองชายแดนเขาเป็นเพื่อนเราห้ามใช้กำลังเด็ดขาด ไม่ใช่เอาทหารไปรบตูมเลย เมืองชายแดนแล้วเนี่ยนะครับมี5นะครับ CLMV เขมรลาวเหนือลาวกลางลาวใต้พม่าเหนือพม่ากลางลาวพม่าใต้ เหนือสุดนะฮะมันก็ติดพม่าใต้สุดก็ติด ละมาเลเซีย ยื่นมือไปทางขวาก็ติดเวียดนาม พวกนี้คือเพื่อนเราทั้งนั้น CLMV ห้ามทะเลาะกัน คุยกัน give and take ขณะนี้ภูมิรัฐศาสตร์ดูสิครับเกาะกงเรื่องเล็กนิดเดียวกำลังจะเป็นเรื่องใหญ่จะทะเลาะเบาะแว้งยิงกันได้ไง อย่าทำอย่าทำอย่าทำนะครับ ท่านผู้บริหารประเทศก็ช่วยดูหน่อยนะบางทีถ้ามอบหมายกลุ่มบางกลุ่ม ซึ่งเขาจะต้องดูแลงานของเขาอย่างเช่น กระทรวงกลาโหมเขาก็มี limitation ของเขาเขาก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ท่านลองลงไปดู ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เป็นปัญหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ที่ดิน รัฐศาสตร์คือการปกครอง และ politics การเมือง ภาษาอังกฤษเรียกว่า geopolitics ภาษาไทยแปลเป็นภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งไม่พอ ต้องต่อด้วยการเมืองด้วย เกาะกงเป็นเรื่องของพื้นที่ภูมิ รัฐศาสตร์การปกครองใครจะดู และการเมืองกระทบเนี่ยชัดเลย ชัดเลย แล้วภูมิรัฐศาสตร์เรากระทบขอโทษ กลับไปดูอีกที นั่งกลุ่มคนนะฮะผมพูดหลายทีละคนลงมาดูเดี๋ยวต้องมีมหาดไทยนะครับหนึ่งต้องมีมหาดไทยเพราะพื้นที่นะครับ ต้องไปดูที่เป็นยังไงนะครับ เรื่องต่างประเทศนะครับเนี่ยต้องมาดูนะฮะทั้งหมด และก็เกาะกงไม่ใช่ประเด็นแรกนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกสองพื้นที่เตรียมไว้นะครับ เกาะสอง ท่านเคยไปเกาะสองจังหวัดระนองไหมครับ ที่จังหวัดระนองที่เรากำลังเปิดพื้นที่ระนองนะครับ ที่ไปอันดามันเนี่ย200 ไมล์ทะเลนะครับ เรียกว่าไหลทะเลเนี่ยที่ทะเลาะกัน เกาะกงก็200 ไมล์ทะเลเนี่ยซับซ้อนกัน เกาะสองระนองก็200 ไมล์ทะเลเนี่ยมันจะทับกับใครบ้างนะครับ ตั้งแต่ระนองยาวไปถึงสตูลเลย ไปดูซะ พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจมากนะฮะทางด้านทิศตะวัน ตกของประเทศไทย ยาวเหยียดเลย นะครับยาวตั้งเกือบ800 กิโล ทรัพยากรมหาศาลอยู่ตรงนี้ครับประมงนะครับท่องเที่ยวโอ้ยน้ำมันมีทั้งนี้ทั้งนั้นไปศึกษาเจรจานะครับให้ท่าน ไประนองนะครับผู้ว่ารองผู้ว่าไปเจรจาตั้งคณะกรรมการร่วม การพัฒนาระนองหน่อยหนึ่ง ใต้สุดสตูลครับ ติดกับมาเลเซีย ไปตั้งอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้อีกอันเพราะมันใกล้นะครับปัตตานีนราธิวาสเราคราวที่แล้วผมพูดแล้ว ว่าปากใต้เนี่ยจะเป็น future นะครับการพัฒนา area เป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญในยุค 15-20 ปีข้างหน้าต่อเชื่อมกับ EEC ไปดูซะนะครับผมก็วันนี้จะพูดเรื่องอย่างปัญหาภูมิรัฐศาสตร์จบด้วยการเจรจานะครับ give and take คราวที่แล้วผมพูดแล้วสิ่งที่ต้องตั้งก็คือตั้ง buffer zone นะ buffer zone คือโซนที่มีผลกระทบเนี่ยหรือเป็น gray area zone นะครับหรือเป็น strip ที่สองชาติมีสิทธิ์ใช้ร่วมกันได้ มาคราวที่แล้วผมก็พูดขีดเส้นภูมิรัฐศาสตร์นะอย่าไปขีดเป็นเส้นตรงไม่มีแล้วครับมันเฉไปเฉมานะครับเวลาจะขีดเส้นเนี่ยเมื่อก่อนก็บอกว่าเอา ยอดเขาสันปันน้ำเป็นที่แบ่งเขตถ้ามีแม่น้ำก็เอาร่องน้ำแม่โขงเนี่ยแต่มันปรับไปปรับมาเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องที่ของใครคราวที่แล้วผมก็พูดนะ ดูสิครับพม่ากับเราเรื่องเกี่ยวกับประมง ในทะเลใครจะขีดถูกว่า200ไมล์ทะเลอยู่ตรงไหนมันก็เงียบปัญหา แก้ไขด้วยปัญหาการเจรจาท่านนายกก็ลงมาดูครับ ท่านบุกเข้าไปเยี่ยมเขาเขาเยี่ยมเราพูดกันบ่อยๆ นะเป็นเพื่อนกันซะภูมิรัฐศาสตร์นะครับเกาะกงคือที่ตราดเกาะสอง คือที่ระนอง ไปศึกษาซะแล้วใต้สุดคือสตูลนะครับไปจัดการซะเพื่อให้เจรจาได้ดีอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันนะ นี่ถ้าทำอย่างนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ Southern Seaboard จะเกิดขึ้นการพัฒนาพื้นที่จะเกิดขึ้นการเชื่อมสองทะเลจะเกิดขึ้นรถไฟเหนือใต้จะวิ่งมา โอ้โหมันก็เปิดพื้นที่การพัฒนามหาศาลเลยนะครับไปดูซิจะทำยังไงได้บ้างเชื่อมอ่าวไทยซะนี่คือ potential ครับเสร็จแล้วก็มุ่งที่การพัฒนาเน้นปัจจัย5ปัจจัย5คือพลังงานนะครับแล้วก็ตุ้น ให้ขณะนี้นะครับจะไปขึ้นภาษีห้ามขึ้นภาษีห้ามขึ้นถ้าขึ้นภาษีเมื่อไหร่นะรัฐบาลอยู่ไม่ได้ครับเชื่อผมนะครับ อย่าทำร้ายประชาชนเมื่อเขามีปัญหา ช่วงนี้เคยได้ยินเมืองชื่อเมืองนครนายกนะครับ นครนายกคือเขายกภาษีให้กับเมืองนี้ในภาวะที่เขายากหมากแพง นคร นายกเป็นภาษีเห็นไหมครับเขายังทำอย่างนี้เลยอย่าไปทำร้าย รัฐบาลต้องหาเงินเก่งครับสร้างงานสร้างงานสร้างงานไม่ใช่เก็บภาษีเก็บภาษี รัฐบาลไหนเก็บภาษีมากอยู่ไม่ได้ครับไม่รู้ครับเจ๊งไปดูในยุโรป เก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอยู่ไม่ได้ครับประชาชนคิดว่าถูกรีดนาทาเรนเก็บภาษีรัฐบาลใช้แมว รัฐบาลต้องลงทุนลงทุนลงทุนห้ามเก็บภาษียกเว้นภาษีหมด 0% ถ้าเผื่อจะกระตุ้น นะครับเรื่องพลังงานใครทำพลังงานยกเว้น 0% ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารยกเว้น 0% ท่านจะได้ใจคนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับเป็นห่วงครับรัฐบาลชุดนี้ คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ปากท้องประชาชนมาก่อนไม่ใช่รัฐธรรมนูญมาก่อนไม่ใช่เก็บภาษีมาเพื่อใช้จ่ายกันสุรุ่ยสุร่ายประโปรยเงินไม่ใช่ ผมก็เตือนไว้นะครับผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมพูดหลายทีแล้วผมหย่อนบัตรนะผมไม่ได้หย่อนผมไม่ได้ให้ชีวิตและวิญญาณผมกับพวกนักการเมืองซึ่งคุณภาพด้อยพวกนี้เลย เลือกตั้งคราวหน้าขอคุณภาพนักการเมืองดีๆนะครับนับตั้งคุณภาพนักการเมืองให้สูงไว้ ไม่ใช่เมื่อวานนี้นะฮะอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ประเทศชาติจะดีด้วยคุณภาพนักการเมืองดีทำงานด้วยประเทศชาติคุณภาพของรัฐมนตรีดีคุณภาพของผู้บริหารประเทศดี คุณภาพของคนที่ดูแลคุณธรรมต่างๆนะครับ3 power บริหารตุลาการนิติบัญญัติ3อันเนี่ยนะครับเขาสมดุลกันให้ดีไว้ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อุณหภูมิต่ำกว่า30องศาหน้าหนาวมาแล้วครับหน้าฝนมาด้วยผมก็ใส่เสื้อหนาวมาให้ดูสักนิดใจจะได้เย็นๆย้ำไว้นะครับภูมิรัฐศาสตร์เป็นเพื่อนกันเจรจาอย่างเดียว give and take อย่างเดียวเขาก็เพื่อนเราเราก็เพื่อนเขา ทรัพย์สินอยู่ใต้ดินแชร์กันแชร์กัน วันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าทะเลาะกันนะครับปี68จะมาแล้ว ยกกาดสูงๆพวกเรานักเรียนเศษเงินเฟ้อ หนี้เสียรัฐบาลไปแก้ซะไม่ใช่ไปปรับรัฐธรรมนูญไปทำคาสิโนผมไม่รู้ใครคิดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับท่านคิดไม่ดีคิดใหม่ได้ใช้ที่ปรึกษาเยอะๆ ที่ปรึกษา senior ที่ปรึกษาคนชั้นกลางอายุ40กว่าๆเขาเก่งแล้วก็ที่ปรึกษาวัยรุ่นก็นายกเองใช้ที่ปรึกษาเยอะๆแล้วเปิดโอกาสให้ประชาชนมี Public Hearing เรามีสิทธิ์จะได้รู้ว่า ผู้ที่เข้าไปอยู่ในสภาพูดอะไรทำอะไรเสนออะไรด้วย ตามเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียครับเยอะๆ โซเชียลมีเดียเราดีมากอย่าใช้ในทางลบเท่านั้นนะอย่าไปชวนเขามาลงเดินขบวนอย่าไปใช้อย่างนั้นนะครับใช้ในเชิงบวก เปิดให้ข้อมูลต่างๆออกสู่สาธารณชน นะครับทุกคนจะได้รู้ ภาษาเนี่ยเขาเรียก Public Hearing เรามีสิทธิ์จะฟัง ให้ความเห็นด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสส วันนี้สวัสดีทุกท่านครับขอให้ทุกคนโชคดียิ้มเข้าไว้เป็นเพื่อนกันรอบด้านสร้างเพื่อนสร้างเพื่อนสร้างเพื่อนนะครับห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันเราบริหารประเทศด้วยการเปิดเผยโปร่งใสนะครับยุติธรรมหายใจยาวๆครับผู้หญิงไทยต้องเก่ง สวยแกร่งแกร่งและกล้าผู้หญิงไทยนะครับช่วยทำงานให้ประเทศชาตินะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ